สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ห้องชั้นอนุบาล1/2ห้องคุณครูพินนะคะ และก็ชั้นอนุบาล1/3ห้องคุณครูอ้อมนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูพินกันนะคะ ค่ะในวันจันทร์ที่ 30 เดือนสิงหาคม พศ 2564 นะคะ ค่ะในสัปดาห์นี้เราเรียนสัปดาห์ที่ 14 แล้วนะคะ ชื่อหน่วยว่าโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆรู้จักชื่อโรงเรียนของเรากันหรือยังคะ เด็กๆคนไหนรู้จักบ้างเอ่ย เก่งมากเลยลูกค่ะ โรงเรียนของเราเด็กๆก็บางคนก็เคยมาโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ มาอะไรลูก มารับใบงานกับคุณพ่อคุณแม่แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักโรงเรียนของเราแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้คุณครูพินจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ชื่อโรงเรียนของเรานะคะ และก็ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อโรงเรียนและตราโรงเรียนของเรานะคะ คุณครูพินมีเพลงสนุกๆให้เด็กๆฟังนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
ค่ะเด็กๆก็ได้ฟังเพลงจบแล้วใช่ไหมคะสนุกไหมคะสนุกไหมลูกค่ะชื่อเพลงว่าโรงเรียนของเรานะคะค่ะวันนี้คุณครูพินจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ชื่อโรงเรียนและก็ตราสัญลักษณ์โรงเรียนของเรานะคะค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะว่า ชื่อโรงเรียนเราเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าชื่ออะไรนะคะและก็มีตราสัญลักษณ์รูปร่างลักษณะอย่างไรนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ รู้จักชื่อโรงเรียนนะคะเรามารู้จักความหมายของคำว่าโรงเรียนกันก่อนนะคะเด็กๆค่ะความหมายของคำว่าโรงเรียนเป็นสถานที่เด็กๆได้เรียนรู้และก็เล่นทำกิจกรรมร่วมกันด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะและได้เรียนรู้สิ่งต่างๆตามหน่วยต่างๆการเรียนการสอนนะคะโดยมีท่านผอ.และคุณครูทุกๆท่านคอยอบรมสั่งสอนให้ความรู้ต่างๆกับเด็กๆนะคะค่ะและวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อโรงเรียนของเรานะคะเด็กๆค่ะเด็กๆจ๋าโรงเรียนของเรามีชื่อว่า โรงเรียนเทศบาลเสาธงหินค่ะอ่านตามคุณครูพินอีกรอบนึงนะคะ โรงเรียนเทศบาลเสาธงหินค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะค่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนเรานะคะเด็กๆอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนเราเด็กๆเคยเห็นไหมเอ่ยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะเด็กๆเรามาดูตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนเรานะคะค่ะเด็กๆตราสัญลักษณ์นี้มาจาก ชื่อตำบลเสาธงหินนะคะค่ะตรงกลางจะมีรูปเสาธงชาตินะคะจะเป็นรูปธงชาตินะคะและก็ หมายถึงความมั่นคงกลมเกลียวสามัคคีนะคะ และ ด้านข้างเสาธงนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เป็นรูปกำไลทองลายกนกนะคะ และ ด้านรอบวงกลมล้อมด้วยดอกบัว 8 ดอกนะคะ หมายถึงประชาชนในพื้นที่ซึ่งมีทั้งหมด 8 หมู่บ้าน อาศัยอยู่อย่างมีความสุข และก็ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะคะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตราสัญลักษณ์โรงเรียนของเรานะคะ และก็อิงมาจากตราเทศบาลตำบลเสาธงหินของเรานั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อโรงเรียนและตราสัญลักษณ์โรงเรียนของเราแล้วนะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานในวันนี้เลยจ้า ค่ะเด็กๆมาดูงานในวันนี้นะคะ เด็กๆค่ะ ใบแรกเป็นของคุณครูพินกับคุณครูอ้อมนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพ ให้สวยงามนะคะ เป็นภาพอะไรลูก เป็นภาพโรงเรียนใช่ไหมคะค่ะ ให้ระบายสีให้สวยงามเลยนะลูกค่ะ และก็ด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอย ประพยัญชนะนะคะตัวแรกเด็กๆดูสิคะ คือตัวอะไรลูก คอควายนะคะค่ะ ตัวที่สอง ตัวอะไรลูก ตัวอะไรคะ สอศาลาใช่ไหมคะค่ะ มันจะคล้ายๆกันไหมใช่ไหมลูก คล้ายๆใช่ไหมคะ แต่สอศาลาเนี้ยจะมีหางขีดขึ้นไปใช่ไหมคะค่ะ ให้เด็กๆจำให้ดีนะลูกค่ะ ตัวมันจะเหมือนกันนะคะค่ะ ต่อไปใบงานของ teacher นะคะ teacher วันจันทร์ teacher จะสอนทางคลิปวิดีโอนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆฟังจากคลิปวิดีโอ teacher นะคะค่ะ ต่อไปเป็นภาษาจีนนะคะของเหล่าซือนะคะค่ะ ใบงานของเหล่าซือให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ เด็กๆเดี๋ยวดูจากวิดีโอคลิปวิดีโอของเหล่าซือนะคะ เดี๋ยวเหล่าซือจะอธิบายนะคะค่ะ วันนี้คุณครูพินกับคุณครูอ้อม ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับคุณครูอ้อมนะคะ เด็กๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ